สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ไบค์นะฮะก็จะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะฮะ ครั้งแรกในเมืองไทยกับ My Little Pony The Movie ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะฮะ วันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ วันเดียวเท่านั้นที่เอสพลานาดรัชดานะครับ กับการ์ตูนเรื่อง My Little Pony Equestria Girl Rainbow Rock ก๊วนสาวร็อกแห่ง Equestria ภาคภาษาไทยด้วยนะฮะน้องๆ ทางร้านพี่ไบค์นะฮะก็ได้ร่วมนะครับกับทาง บริษัท ที ไอ จี เอ นะฮะ เปิดจองนะครับรอบ สิบ โมงเช้านะฮะ ซึ่งคนที่จองกับ PonyTHshop ในรอบ สิบ โมงเช้านะครับ จะได้รับอของสัมมนาคุณนะฮะ มีโปสเตอร์นะฮะลิขสิทธิ์แท้จากบริษัท ที ไอ จี เอ นะ ขนาด เอ สาม การ์ด character Pony สติกเกอร์ Pony แล้วก็พวงกุญแจจาก Thailand Ponycon นะ เรียกได้ว่ามีจำนวนจำกัดด้วยนะ คนที่ได้ก็จะต้องจองผ่านนะฮะ PonyTHshop นะฮะในรอบ สิบ โมงเท่านั้นนะครับ และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะฮะยังมีกิจกรรมนะฮะหลังจากที่ภาพยนตร์ฉายจบนะครับ เป็นรางวัล lucky draw นะครับ ได้แก่ตุ๊กตา Equestria Girl สอง รางวัล figure Pony Funko นะครับ ถึง ห้า รางวัลด้วยกันเลยนะฮะ แล้วก็เสื้อยืดนะครับจากงาน Thailand Ponycon ปี สองพันสิบห้า ไซส์ L ถึง สอง รางวัลด้วยกัน โอ้โห เรียกได้ว่าของรางวัล Lucky Draw นะฮะ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับท้ายตั๋วนะครับ สามารถนำไปแลกซื้อเสื้อยืดจากบริษัท ที ไอ จี เอ ลิขสิทธิ์แท้จาก Hasbro นะฮะ จะมี free size ของเด็กแล้วก็ free size ของผู้ใหญ่ ถ้าเกิดน้อง ๆ สนใจนะฮะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Line นะครับ แล้วก็เพจ Facebook ใน Inbox นะครับของ PonyTHshop เลยนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ ที่เอสพลานาดรัชดารอบ สิบ โมงเท่านั้นนะฮะ และที่พิเศษมากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเรายังได้เปิดเผยข้อมูลงาน Thailand Ponycon นะฮะของปี สองพันสิบหก ก่อนใครที่นี่ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันที่งานแน่ ๆ ครับน้องๆ และเจอกันครับ